بسم الله الرحمن الرحيم إن حمد لله نس إن حمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ก่อนอื่นต้องขอกำชับย้ำเตือนตัวผมเองตลอดจนท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคน ให้เราและท่านทั้งหลายนั้น จะต้องมีการยำเกรงตักวา ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการปฏิบัติและก็เชื่อฟังในคำดำรัสใช้ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และในขณะเดียวกันขอสั่งเสียตัวผมเองและท่านพี่น้อง ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้ง ให้เราและท่านทั้งหลายพยายามออกห่างจากคำสั่งห้าม ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ทรงห้ามปรามกับเรา เพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นบุคคลที่ได้ชื่อว่าผู้ที่มีความยำเกรงมุตตะกีนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ เราถือได้ว่าเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาพวกเราทุกๆคน ให้อยู่ในบ้านเมืองนี้ที่มีความสะดวกสบายที่มีความสงบเรียบร้อย ไม่มีสงครามเกิดขึ้น และแน่นอนที่สุดการใช้ชีวิตของพวกเราทุกๆคนในวันนี้ เรามีความสะดวกสบาย อยากจะไปไหนก็ไปได้ อยากจะทำอิบาดะห์ตรงไหนเราก็สามารถที่จะขับรถมา แล้วก็มาปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยากจะไปเรียนอยากจะไปฟังอยากจะไปขวนขวายในการสาะแสวงหาวิชาความรู้เราก็สามารถที่จะกระทำได้ในบ้านเมืองนี้ซึ่งเป็นบ้านเมืองที่ไม่ใช่ มุสลิม นั่นคือความเมตตาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงเมตตากับเรา เพราะฉะนั้นในความสะดวกสบายที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราะห์มัตกับเราให้ความเมตตากับเราให้ความโปรดปรานกับเราในเรื่องของการกินการอยู่ท่านพี่น้องที่รักครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้รากไม้ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหลายสิ่งหลายอย่างเราสามารถที่จะกินด้วยกับอะไรครับด้วยกับความเมตตาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา ที่ผมเกริ่นเรื่องนี้ให้กับท่านพี่น้องได้คิด อันเนื่องมาจากว่าอีกซีกโลกของโลกอีกซีกโลกหนึ่งนะครับท่านพี่น้องก็อาจจะรู้ข่าวคราวนะครับข่าวสารจาก Facebook ก็ดีจากโทรทัศน์ก็ดี เรายังมีพี่น้องของเราอีกมากมายอีกจำนวนเนี่ยท่านพี่น้องไม่ใช่หลักพันนะครับท่านพี่น้องนั่นคือหลักล้าน หลักล้านคน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ในซีกโลกที่อยู่ในในในประเทศอิรักไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมของเราที่อยู่ในซีเรียไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมของเราที่อยู่ในเลบานอนหรือไม่ว่าจะเป็นมุสลิมของเราที่อยู่ในปาเลสไตน์ปาเลสไตน์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านพี่น้องที่รักครับเราได้ยินข่าวนะครับในหน้าโทรทัศน์ท่านพี่น้องดูทุกวันนี่ครับ ดูทุกวัน ข่าวเนี่ยเสนอให้เราได้รับทราบข้อมูลทุกวันเลยพี่น้องมุสลิมของเราถูกเข่นฆ่าพี่น้องมุสลิมของเราถูกรุกรานในประเทศปาเลสไตน์จากฉนวนกาซาจากกอซาจากตะวันออกจากตะวันตกจากทิศเหนือยันทิศใต้ท่านพี่น้อง สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงวันนี้เราได้รับข้อมูล ในเรื่องที่เป็นข่าวข่าวพี่น้องมุสลิมของเราถูกเข่นฆ่าเป็นจำนวนไม่ใช่น้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยท่านพี่น้อง วันนี้เรามีทัศนคติอะไรกับพวกเขาเหล่านั้น เวลาที่เราได้เห็นข่าวเวลาเราได้เห็นรูปภาพเวลาที่เราเห็นพี่น้องมุสลิมของเราไม่ว่าจะเป็นสตรีไม่ว่าจะเป็นเด็กท่านพี่น้อง วันนี้เราได้ข้อคิดอะไรจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำมาให้เราเห็นใน เฟซบุ๊ก ก็ดีในภาพโทรทัศน์ ซึ่งภาพบางภาพเนี่ยท่านพี่น้องที่รักครับ ผมต้องบอกกับท่านพี่น้องตามตรงนะครับปกติแล้วเนี่ย ผมเคยเห็นนะครับตอนที่อาหรับเนี่ยเขาได้มาทำการผ่าตัดเห็นเลือดสดๆเห็นแผลสดๆก็มีความรู้สึกว่าอะไรครับก็ยังมีความรู้สึกว่ายังสามารถที่จะดูได้ยังสามารถที่ดูได้ แต่เวลาเราไปเจอรูปภาพรูปภาพหนึ่ง ที่มีเพื่อนพ้องนะครับที่อยู่แถบประเทศทางอาหรับเขาได้ส่งคลิปเอามาให้กับเราดูท่านพี่น้องที่รักครับอุจจาตาแล้วเราไม่สามารถที่จะดูคลิปคลิปนั้นให้จบได้ อันเนื่องมาจากอะไรท่านพี่น้องรู้ไหม อันเนื่องมาจากว่า คนที่ได้รับบาดเจ็บนั้น คนที่ได้รับบาดเจ็บนั้นไม่ว่าจะเป็นขาขาดไม่ว่าจะเป็นขาขาดหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านพี่น้องที่รักครับ เราทนดูความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นในหัวใจของเราไม่ได้ที่ผมนำเอาเรื่องนี้มาพูดกับท่านพี่น้องผมต้องการที่จะให้ท่านพี่น้องพยายามที่จะส่งอาวุธไปให้กับพวกเขาเหล่านั้น พี่น้องของเราที่อยู่ทางปาเลสไตน์เนี่ยท่านพี่น้อง เขาแทบจะไม่มีอาวุธอะไรเลย เพราะฉะนั้นในคุตบะห์ที่ผ่านมาอาจารย์มุนซิดได้พูดอาจารย์บาซินได้บอกให้ท่านพี่น้องได้เข้าใจประวัติศาสตร์ของอิสราเอลกับปาเลสไตน์ประวัติของอะไรกลุ่มฮามาสวันนี้ผมจะไม่พูดถึงประเด็นนี้ วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดคืออะไรครับคือความเป็นพี่น้องมุสลิมของเรา ที่วันนี้มีคนแก่คนชราเด็ก ผู้หลักผู้ใหญ่เสียชีวิตไปเยอะแยะมากมายท่านพี่น้องดูภาพสิครับที่ศัตรูของอัลอิสลามมันโจมตีกับคนที่เป็นพี่น้องมุสลิม ของเรา ท่านพี่น้องที่รักครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ลูกระเบิดลงไปตึกตึกหนึ่งเนี่ยท่านพี่น้องสี่ห้าชั้นสิบชั้นเนี่ยท่านพี่น้องพังราบคาบ พังราบคาบแล้วท่านพี่น้องคิดดูนะครับว่าคนที่อยู่ในตึกเนี่ยท่านพี่น้องว่ามีคนไหม มีคน มีเด็กนอนอยู่มีผู้ใหญ่นอนอยู่มีสตรีนอนอยู่ แล้วคนที่นอนอยู่ท่านพี่น้องที่รักครับท่านพี่น้องรู้ไหมมันคือใคร มันคือพี่น้องเรา มันคือพี่น้องเรา มันคือมุสลิมมันคือเลือดเนื้อของเรา วันนี้ท่านพี่น้องไปดูคลิปแล้วใครคนใดคนหนึ่งเห็นคลิปพี่น้องมุสลิมของเราเลือดตกยางออก ท่านพี่น้องบางทีในแขนไม่มีเลยนะท่านพี่น้องระเบิดลงลูกนึงเนี่ย แขนไม่มีเลยแต่ท่านพี่น้องอยากจะเห็นภาพอะไรครับซึ่งภาพในบ้านเราท่านพี่น้องก็พอจะทราบอยู่แล้วนะครับ บางสถานีโทรทัศน์เนี่ยครับท่านพี่น้องไอ้ภาพสดๆไอ้ภาพที่ดูแล้วน่ากลัวไอ้ภาพที่ดูแล้วเนี่ยเขาไม่เอามาออกหรอกครับถึงแม้เขาจะเอามาออกเนี่ยเขาก็เบลอภาพไปเซ็นเซอร์เอาไว้ แต่อยากจะให้ท่านพี่น้องได้รับทราบนะครับว่าคลิปต่างๆที่ทางประเทศอาหรับเขาได้รับรู้ประเทศอาหรับชนชาติอาหรับเขาได้รับรู้ไม่ว่าจะเป็นประเทศอิมิเรตโอมานคูเวตกาตาร์บาห์เรน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะเขารู้หมดเลยครับท่านพี่น้อง แต่ในบ้านเรานะท่านพี่น้องที่รักครับสื่อปิดหูปิดตาหมดเลย สื่อปิดหูปิดตาหมดเลยจนกระทั่งวันนี้เราไม่ได้รู้ความจริงไอ้สิ่งที่มันเล็ดลอดออกมาอยู่ในเฟซของเรานะท่านพี่น้องนิดเดียวเองเท่านั้น ที่ภาพออกมาเนี่ย แต่ท่านพี่น้องที่รักครับ กับพี่น้องมุสลิมของเราที่สูญเสียท่านพี่น้องวันนี้เป็นหลักเท่าไหร่แล้วหลักสี่ห้าพันคนแล้ว ที่เสียชีวิตไป แล้วถามว่าทางการเขาสรุปสรุปคนมาในประมาณห้าละห้าพันคนและท่านพี่น้องและที่หาไม่เจออีกล่ะ และที่โดนระเบิดไปแล้วก็พิสูจน์อัตลักษณ์รูปภาพของคนไม่ได้อีกล่ะเท่าไหร่ อย่าว่าเป็นพี่น้องร่วมศาสนาเดียวกับเราพี่น้องร่วมชาติเดียวกับเราชาติไทยเนี่ยท่านพี่น้อง ก็ยังสูญเสียเสียชีวิตไปเท่าไหร่ สามสิบกว่าศพแล้วก็ที่ถูกจับเป็นตัวประกันประกันอีกต่างหากท่านพี่น้องนั่นคือความสูญเสียทั้งหมดเลยแต่สิ่งที่อยากจะให้ท่านพี่น้องได้โฟกัสไปให้มากที่สุดนั่นคือพี่น้องของเราพี่น้องร่วมศาสนา เพราะพี่น้องร่วมศาสนาเนี่ยท่านพี่น้องที่รักครับ เป็นสิ่งที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะต้องให้ความสำคัญ เพราะพวกเขาเหล่านั้นท่านพี่น้องทุกวันนี้ท่านพี่น้องไปดูกลุ่มชนที่กำลังถูกอพยพไปอยู่ตามค่ายที่เขาได้อยู่กันนะท่านพี่น้องเป็นแสนแสนคน ท่านพี่น้องจะอยู่กันยังไงอ่ะห้องน้ำห้องท่าการกินการอะไรท่านพี่น้องก็ไปกางเต็นท์อยู่อ่ะ ไปกางเต็นท์อยู่อยู่เป็นแสนแสนคนแต่ทุกวันนี้ท่านพี่น้องที่รักครับในบ้านของเราเนี่ยบางทีในบ้านเป็นสิบสิบล้านโดยอยู่กันสี่ห้าคนเอง อยากจะกินอะไรกินอยากจะไปไหนไปอยากจะเที่ยวไหนเที่ยว นั่นคือความเมตตาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสะดวกสบายเกิดขึ้นในชีวิตของเราในครอบครัวของเราแล้วเราลืมพวกเขาเหล่านั้นแสดงว่า จิตสำนึกของความเป็นมุสลิมที่อยู่ในหัวใจของเรานะท่านพี่น้องไปเช็คดูว่าตกลงมันอยู่ระดับสูงระดับกลางหรือ ระดับต่ำ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับวันนี้ท่านพี่น้องเราอาจจะไม่ได้พบความทุกข์ยากลำบากเหมือนกับพวกเขาเหล่านั้นแต่เราก็สามารถที่จะซึมซับ เอาความเจ็บปวดที่พวกเขาได้ประสบพบเจอมาบางคนเนี่ยท่านพี่น้องผมบอกท่านพี่น้องตัวผมเองยังไม่เคยเห็นระเบิดลูกเป็นๆเลย จรวด ยังไม่เคยเห็น แต่พวกเขาเหล่านั้นเห็นทุกวัน วันหนึ่งท่านพี่น้องเป็นพันๆลูกที่ยิงกันมาที่ศัตรูอิสลามยิงเข้ามาเนี่ยท่านพี่น้องแล้วมาตกบนหลังคาตึกบ้านเขาตึกบ้านของเขาที่เป็นชูกอที่เป็นหลังเป็นอะไรที่นั่นพี่น้องพันระพังราบคาบ และถามว่าพี่น้องของเราที่อยู่ในนั้นท่านพี่น้องภาพที่เราเห็น มันบางครั้งนะครับ มันสามารถที่จะอะไรครับทำให้ต่อมน้ำตาของเรา มันไหลออกมาได้ ถามว่าทำไมมันถึงไหลออกมาได้ท่านพี่น้องที่รักครับพวกเขาเนี่ยประสบความประสบกับความ หวาดกลัวประสบกับความเจ็บปวดมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วมาเป็นเจ็ดสิบปีแล้วท่านพี่น้องตั้งแต่ประเทศอิสราเอลก่อตั้งเป็นประเทศมา และถามว่าท่านพี่น้องที่รักครับวันนี้ถ้าใครคนใดคนหนึ่งมาขับไล่บ้านเราออกไปจากซอยบ้านเราทั้งๆที่ที่เนี่ยมันเป็นที่ของเรา เราจะมีความรู้สึกอย่างไร แต่วันนี้ท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับวันนี้พี่น้องของเรากำลังถูกรุกรานออกจากประเทศของเขาออกจากบ้านเมืองของเขา แล้วเราอยู่ในบ้านเมืองนี้ เราอยู่กันอย่างสงบเราอยู่กันอย่างมีสติเราอยู่กันอย่างไม่มีฟิตนะห์ไม่มีอะไรวุ่นวายไม่มีระเบิดมาลงหลังบ้านเราสักลูกเดียว แต่ เราต้องช่วยเหลือเขา การที่ช่วยเหลือเขาท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับไม่ใช่รวมกลุ่มกันแล้วก็ไปประท้วงที่หน้าสถานทูตไม่ใช่ แต่สิ่งที่อยากจะเรียกร้องให้กับท่านพี่น้องทุกๆคนที่เป็นมุสลิมที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อยู่ในบ้านนี้เมืองนี้คือช่วยขอดุอา ช่วยส่งอาวุธไปให้เขา และอาวุธที่ดีที่สุดท่านพี่น้องที่รักครับ คือดุอา ดุอาคือศิลาฮุลมุมิน ดุอาคืออาวุธที่ดีสุดของคนที่เป็นมุมินเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องต้องพิจารณาดูนะครับในละหมาดของเราในสุญูดของเราในการยกมือขอดุอาของเราทุกวันนี้ เรามีพวกเขาเหล่านั้นอยู่ในดุอาของเราหรือเปล่า ถ้าเกิดมีอัลฮัมดุลิลละห์ ถ้าเกิดมีอัลฮัมดุลิลละห์เพราะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่านะครับว่าในวันพรุ่งนี้ในวันมะรืนมาเรื่องนี้ตัวเราจะประสบพบเจอกับความ ทุกข์ยากทุกโศกหนักหนาสาหัสกันเหมือนกับพวกเขาเหล่านั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดในคุตบะห์วันศุกร์นี้เพื่อให้เรามีจิตใต้สำนึกของความเป็นพี่น้องมุสลิมถึงแม้ว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะเราไม่รู้จักชื่อมันชื่ออะไรกันบ้าง มันมากมายเสียเหลือเกินมันชื่ออะไรกันบ้างคนที่เป็นมุสลิมะชื่ออะไรคนที่เป็นมุสลิมีนชื่ออะไรไม่รู้ แต่สิ่งที่เราสามารถที่จะฟ้องต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพวกศัตรูอัลอิสลามมาทำลายกับคนที่เป็นพี่น้องเรา เพราะฉะนั้นเราเคยได้ยินหะดีษเราเคยได้ยินอายะห์โองการของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาอยู่ตลอดเวลาเราบอกว่ามุสลิมเป็นพี่น้องกัน มุสลิมเปรียบเสมือนอาคารเดียวกัน นะครับที่มันจะต้องยึดเยอะยึดยึดโยงเข้าหากัน ส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บปวดส่วนอื่นก็เจ็บปวดด้วย เราพยายามปลูกฝังสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นคำพูดที่ฟังดูสวยหรูสวยงาม ให้กับใครให้กับเด็กเยาวชนให้กับคนที่เป็นเยาวชนของเราแต่เด็กมันไม่ซึมซับบรรยากาศของความเป็นพี่น้องจริงๆนะอะไรล่ะพี่น้องอิสลามพี่น้องในอิสลามมันคืออะไรพี่น้องในอิสลามก็คืออะไรครับเราอยากจะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในจิตใจของเรานะครับ ในจิตใจของเราคือการอะไร คือการส่งความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่รักครับความสูญเสียตอนนี้เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ระเบิดมันยังไม่ยุติอยู่มันยังยิงกันโครมครามกันอยู่ทุกวันนี้ซึ่งในอนาคตข้างหน้าท่านพี่น้องที่รักครับอาจจะมีหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใดก็แล้วแต่ที่เขาสามารถที่จะเข้าไป ในประเทศปาเลสไตน์ได้ อาจจะนำความช่วยเหลือไปได้ท่านพี่น้องที่รักครับพี่น้องมุสลิมของเราณขณะนี้ ที่อยู่ในฉนวนกาซาหรือในเมืองกอซาเนี่ยท่านพี่น้องถูกล้อมเอาไว้หมดเลย และท่านพี่น้องคิดดูพี่น้องมุสลิมของเราที่อยู่ในฉนวนกาซาท่านพี่น้องไม่ได้อยู่แค่ สองพัน คนนะอยู่เป็นล้านคน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นเครื่อง นุ่งห่มไม่ว่าจะเป็นเครื่องของใช้เนี่ยท่านพี่น้องดูแม้กระทั่งท่านพี่น้องดูความเดือดร้อนของเขานะครับแม้กระทั่งคนที่เป็นมุสลิมะที่มีเหตุ ที่มาประจำเดือนนะท่านพี่น้องที่รักครับลองนึกสภาพดูตอนนี้นะท่านพี่น้องขาดแคลนถึงขนาดที่อะไรครับ ผ้าอนามัยไม่มีใช้แล้วท่านพี่น้องลองคิดดู เขาจะใช้ชีวิตกันอยู่อย่างไรอ่ะ เพราะฉะนั้นคนภายนอกประเทศภายนอกอยากจะเข้าไปเหลือเอาไปช่วยเหลือพวกเขาท่านพี่น้องกันไม่สามารถที่จะเข้าไปเหลือช่วยเหลือพี่น้องของเราได้ แต่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยท่านพี่น้องเราทำกันอย่างไรนะครับ ผมอยากจะเรียกร้อง ให้ท่านพี่น้องได้เห็นคุณค่ากับคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้เขาได้เสียชีวิตไปเหมือนอะไรครับผักปลา วันนี้เราได้เห็นภาพแต่ละคนนะท่านพี่น้องที่รักครับ มันไม่สามารถที่จะมาอธิบายให้ท่านพี่น้องได้รับทราบได้ภาพแต่ละภาพที่เราดูมาเนี่ยท่านพี่น้อง เราเห็น ก็หดหู่ และถามว่าวันนี้ท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับวันนี้โอกาส โอกาสที่ดีมาถึงเราแล้วนะครับไม่ได้หมายความว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เขาโดนทำร้ายไม่ใช่แต่กำลังจะบอกว่าวันนี้มันเป็นการที่จะแสดงให้สังคมมุสลิมในประเทศไทย วันนี้มันเป็นการที่จะแสดงให้สังคมโลกเขาได้เห็นว่าเออ มุสลิมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันก็ไม่ทิ้งมันก็ไม่ทิ้งอะไรครับพี่น้องร่วมศาสนาเดียวกับเขาถึงแม้ว่าคนคนนั้นเขาจะไม่ใช่สัญชาติไทยถึงแม้ว่าคนคนนั้นเขาจะไม่ใช่สีผิวเหมือนกับเราแต่เราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตราบใดก็แล้วแต่ที่เขาต้องการความช่วยเหลือเราต้องช่วยเหลือเขาตามกำลังความสามารถของเราเหมือนกับหะดีษที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวัลลอฮุ วัลลอฮิฟีเอานิลอับดีมากานัลอับดุฟีเอานิอะคีฮิท่านพี่น้อง ในหะดีษต้นนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงเราจะรู้ได้ยังไงในอนาคตข้างหน้าเรา จะไม่ประสบกับความ ลำบาก คำตอบคือไม่รู้ครับ วันนี้เราในสบายกันในวันนี้พรุ่งนี้เราจะรู้ได้ไงเราจะลำบากเราจะลำบากพรุ่งนี้เราจะรู้ได้ยังไงเราจะแย่ ถ้าตราบใดก็ท่านพี่น้องถ้าพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าเราจะแย่หรือไม่แย่วันนี้เราต้องช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมของเราช่วยเหลือยังไงท่านพี่น้องอย่างที่บอกกับท่านพี่น้องไปช่วยขอดุอา ช่วยขอดุอาเนี่ยนี่คือหลักสำคัญมากเลยช่วยขอดุอา ให้กับพวกเขาเหล่านั้นให้อะไรครับให้มีชัยชนะเหนือศัตรูของอัลอิสลาม เพราะท่านพี่น้องลองคิดดูนะครับมัสยิดอัลอักซอทุกวันนี้เนี่ยท่านพี่น้องเราไม่ต้องเสียสักตังแดงเดียว เราไม่ต้องเสียตัวเออเสียอะไรเสียเสียตังค์ซื้อตั๋วไปเลยไปช่วยกันรักษาปกปักรักษา บ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นมัสยิดอัลอักซอที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ ในการเดินเอ่อเดินทางขึ้นไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียกว่าอัลมิอรอจ ถามว่ามัสยิดบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของใครท่านพี่น้องเราจะบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เรามันไม่ได้อยู่ในประเทศของเรามันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนู่นอยู่ปาเลสไตน์นู่นเกี่ยวอะไรกับเรา ถ้าเราคิดแบบนี้เนี่ยแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าจิตใจของความเป็นมุสลิมที่อยู่ในตัวเราเนี่ยมันต่ำมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมนำเรื่องนี้มาพูดอันเนื่องมาจากว่ามีพี่น้องมุสลิมอยู่คนหนึ่งผมได้พูดคุยกับเขาผมบอกว่าทุกวันนี้ถามจริงๆเลยบังทำหน้าที่อะไรของความเป็นมุสลิมที่มีกับพี่น้องของเราที่อยู่ปาเลสไตน์มา สิ่งที่ตอบกลับมาท่านพี่น้องไม่น่าเชื่อว่ามันจะออกมาจากปากของคนที่เป็นมุสลิม อาจารย์เราจะไปทำอะไรล่ะเราก็อยู่ของเราเฉยๆเนี่ยปล่อยมันไปสิ ท่านพี่น้อง แล้วถามว่าบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขาปกปักรักษาเนี่ยท่านพี่น้องเด็กๆเนี่ยท่านพี่น้องเห็นไหมครับเขาเอาหินก้อนใหญ่ๆมาทุบลงพื้นให้มันแตกเป็นหลายๆก้อนเพื่อที่จะเอาฟาง ฟางใคร ฟางยิว เขายังมีอะไรครับเขายังมีสามัญสำนึกในการที่จะปกปักรักษาบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่มุสลิมในบ้านเมืองของเราทุกวันนี้ท่านพี่น้องปาเลสไตน์โดนยิงเหรอเอาเหรอ เอาปีที่แล้วมันก็โดนยิงสองปีที่แล้วมันก็ยิงก็โดนยิงโดนระเบิดก็สมควร อย่างนี้แหละครับ จะยังไงก็แล้วแต่ ผมเรียกร้องให้กับพวกเราทุกๆคนที่เป็นมุสลิมที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจำหะดีษบทนี้เอาไว้นะครับว่าครั้งหนึ่งเราอาจจะมีโอกาส ที่ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกับที่พวกเขาเดือดร้อนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ขนาดดุอาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายได้ที่สุดแล้วสำหรับพวกเราในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมเรายังไม่ทำเลยแล้วถามว่าเราจะไปทำเรื่องใหญ่กันได้อย่างไร เราถามตัวของเราเองในสุญูดของเราในสุญูดของเรามีพวกเขาเหล่านั้นอยู่ในดุอาไหม ในการยกมือหลังละหมาดฟัรดูห้าเวลา พวกเขาเหล่านั้นอยู่ในดุอาของเราไหม ถ้าอัลฮัมดุลิลละห์พวกเขาเหล่านั้นอยู่ในดุอาในสุญูดของเราอัลฮัมดุลิลละห์ถ้าพวกเขาเหล่านั้นอยู่ในสุญูดของเราอยู่ในการขอดุอาของเราแสดงว่า จิตสำนึก ของความเป็นมุสลิมที่อยู่ในตัวของเราเนี่ยมันสูง เพราะเราเป็นห่วงพวกเขาเหล่านั้นถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะไม่ใช่ญาติโกโหติกาเราก็แล้วแต่แต่เราก็เป็นห่วงเป็นใยเขาเหมือนกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์จะทรงช่วยเหลือบ่าวคนหนึ่งถ้าพี่น้องจำหะดีษตอนนี้ไว้นะอัลลอฮ์จะช่วยเหลือบ่าวบ่าวคนหนึ่งตราบใดก็แล้วแต่ที่บ่าวคนคนนั้นเนี่ยเขาช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมของเขาการช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมของเขาท่านพี่น้องอย่างที่บอกไปสามารถที่จะทำอะไรตามศักยภาพตามความสามารถของตัวของเราเองหนึ่งขอดุอาถ้าเกิดว่าในอนาคตข้างหน้าเขามีหน่วยงานที่เขาสามารถที่จะเข้าไปในนั้นขอรับบริจาคซื้ออะไรอะผ้าเทชชู่ซื้อผ้าอนามัยซื้อของกงของกินปลากระป๋องปลากระป๋องเอาไปให้เขาเราช่วยเหลือตามกำลังความสามารถเพราะอย่างน้อยมันก็เป็นการแสดงออกให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เห็นว่าวันนี้เราอยู่ในบ้านนี้บวงนี้ที่มีความสงบแต่เรายังไม่ทิ้งพี่น้องเรา ที่เขาได้รับความเดือดร้อนที่อยู่ในประเทศปาเลสไตน์เพราะฉะนั้นดุอาต้นนี้ท่านพี่น้องที่รักครับอยากจะให้ดุอาต้นนี้เอาไปอยู่ในสุญูดของพวกเราทุกๆคนคืออัลลอฮุมมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีน วะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอัดดีนให้ดุอาต้นนี้ไปอยู่ในการสุญูดของเราทุกๆการสุญูดหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮฺจะช่วยให้กับพี่น้องมุสลิมของเราที่อยู่ปาเลสไตน์หรืออยู่ในประเทศใดก็แล้วแต่ที่กำลังถูกคุกคามถูกรุกรานจากศัตรูของอัลอิสลามพวกเขาเหล่านั้นจะได้มีอะไรครับจะได้มีกำลังใจ นะครับอย่างน้อยๆเราในฐานะคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อยู่ในบ้านนี้เมืองนี้เราไม่ได้ทอดทิ้งเขาเลยในช่วงเวลาที่เขานั้นตกทุกข์ได้ยากนั่นก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากให้กับท่านพี่น้องอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆัฟฟารา الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر, ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في العراق اللهم انصر الإسلام والمسلمين في لبنان اللهم انصر الإسلام والمسلمين في روهينجا اللهم انصر الإسلام والمسلمين في سوريا اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمسلمين في اليمن اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.